สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับบ้านพี่น้อง อยู่บ้านอยู่นาเขยหล่าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นนาของพ่อแม่ ของเอื้อยของอ้าย ข้าวเพิ่นกำลังสิกลม แต่ก็ โอ้ ข้าวงามขนาดพี่น้อง พู้น หนาตึ๊บเลย ข้าวงามแฮง มีฝุ่นมีปุ๋ยใส่ โตนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด เอาไว้เลี้ยงงัว ไว้ผูกงัวนี่ จักไฮ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ไฮ่ คันแม่นเฮ็ดก็หลายเติบ 17 ไฮ่ มายามหลี่ มายามหลี่ยามโต่งพี่น้อง คิดว่าฝนสิแฮง บัดมาผัดน้ำไหลพอหลอดๆ ช่วงเฮามาปีก่อนน่ะ โอ้ น้ำไหลอีหลีอันนี้ จนน้ำอยากแตกแก่งปีน่ะ ปีนี้น้ำไหลน้อย แสดงว่าฝนบ่แฮง ทางนี้บ้านเฮาผัดฝนแฮง อยู่บ้านนาโมงผัดฝนแฮง อันนี้อยู่บ้านนาหว้า ฝนบ่อยากแฮงพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนาะ นา ข้าวบักงามๆเลย ปะ พี่เด้อ พี่เขย เห็ดบ่ โอ้ ปีนี้จะยอมแล้วแหละ เห็ดนี่ ไปก็ได้อยู่ ได้ก็มันมีหลาย โอ้ย น้ำเขามีไหลนะ สงสัยสิจั่งใดล่ะพี่น้อง ลุ้นเบิ่งก่อน โอ้ อีหยังขึ้นมากินมันนี่เหรอ งูกินปลาดุกน้อย โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย งูกินแล้วปลาดุกน้อยนี่ เสร็จเลย เอ้า ปล่อยให้มันกินซะ เออ ฝนมีแฮงอีหลีเนาะ น้ำเฮามีไหล
ฝนตกมันเมื่อวานเนาะ วานที่มันไหลเด้ วานนี่มันก็
วานนี้ไหลได้บ่พี่เขย
ไหลได้ กะปลากะขานไป มันตกหาแหลกเลย
ปลามันตื้นน้ำเนาะ วานนี้มีได้มาพี่น้อง โอ้ย
อีพ่ออีแม่ไปก่อนแล้ว เหลือแต่ลูกมันบาด
ลูกมันก็มันเห็นดู <laughs> มันสิเห็นอยู่บ่ พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดโต่งไว้ โอ้ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง เห็นกระโดดตุ๊บโลด
ฮอดบ่ 10 โต
โอ้ เออ นั่นเด้ มันคานลงบ่
คานลง
นี่พี่น้องนี่ โอ้โห ผู้ โอ้ หลายอยู่ ได้ประมาณโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
ฮอดบ่
โลตั้งแต่น้ำนั่นแหละ โอ้ย โอ้ย นี่
ระวังนะพี่ ปลา เออ ปลาเปื้อนนั่นนะ
นี่เชียว
บ่ นั่นน่ะ ปลาดุกบ่หรือปลาค่อ หาวๆ นะ
ปลาค่อ มันอึดปลาแล้วเดี๋ยวนี้นะ น้ำเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนเนาะ
มันฝนมาช้า
ฝนมันก็ตกนี่
เนาะ แบบว่าฝนอันช่วงอยู่เฮือปลาอันหึ่นมาวางไข่นะเนาะ มันมาช้า คันคือแต่เก่านะ โอ้ย ฝนมาไวนะ ปลาก็คือว่าหลาย ไถนาคานาก็ได้กินปลา เวลาแดดๆ ก็หาจกเอาปลาแถวหู คู่มื้อนี้มีได้ปลาเขาจกแล้วแถวหู
เดี๋ยวก็มาจก ขึ้นมาที่นอน แดดมันมา น้ำแห้งตายหมด
แม่น แต่เก่านะยอมรับว่าปลาหลายพี่น้อง แต่คู่มื้อนี้ครับ พอได้กินอยู่ดอกส่ำ
พอได้กินแซ่บ
เออ หลายแล้วมันสิเบื่อก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่งในถุงที่อ้ายเพิ่นเทออกมา เฮ็ดจักอันพี่เขยปีนี้
สาม
สามหม่องเนาะ
สี่ถึงจิบ ถือนี่นะ
เออ
ยังกบทานยามโต้งเพิ่นขึ้นไปเพราะว่าไปเห็นจิบตั้งอยู่ เพิ่นลืมเชื่อจิบ โอ้ย
เอา
ลงมาเชื่อจิบเป็นเยอะแยะ ตี 4 ตี 5 เนี่ยไปเชื่อ
จิบนะ ตอนนั้นว่าท่ายามเพราะว่าลืม
ลืมเชื่อจิบ
โอ้ยเนาะ จิบแห่งอันนั้น จิบนี่ยังว่าเจอ มันสิหลายเด้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่ โอ้ ส่วนหลายมีแต่ปลาดุกน้อย ปลาค่อตัวเดียว เออ มีแต่ปลาดุกพี่น้องนี่
ปลาลงเรือ ลงเรือหมู่บ้านนี่
วานนี้นะได้หลายกว่านี้บ่ เออ ได้แต่ปลาดุก ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาลงเรือ บ่หลงเหลือ มันยังหลายอยู่ดอกแถวไฮ่นาเฮานี่ พู้น มันสิมาแต่ไกล
ปลา หนามคือปลามันเลย หนามก็คือปลาเขาก็ได้หลายอยู่
เพื่อ
ไปเบิ่งดูมันยามเด้อ หม่องของ
ของเพิ่นเลย นี่ เออ เนาะ ไป อันละจิบเจ้าน่
ะ ไปทางพู้น
ไป
จิบมันซื่อๆแล้ว มันนั่งอยู่นะ
เออ
คือแล้วคือแล้วก็ยามมันก็คือ
คันนำมาเขาจังเชื่อเนาะ
กล้าดีคือปลาเนาะ
ไปพี่น้อง ไปอีก ยังอีกสอง แต่เก่าหั้นนี่แล้วปลาหลายก็ว่าแล้ว มื้อนี้มันฝนมีแฮงเด้ แล้วปลามันก็ลงแล้ววานนี้ บางทีเฮาก็มาสวย เจ้าของเขายามไปก่อน ยังไคอยู่อันนี้ ได้อยู่ประมาณ 10 โต อันนี้สิเป็นห้วยไหลมาแต่บ้านพุ้นเด้พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นห้วยน้อย ฮ่องน้อยเนาะ น้ำมันสิไหลมาแต่บ้านเฮาเลยอันนี้ น้ำไหลมาแต่หมู่บ้านบ้านนาหว้าเลย ไหลออกมาผ่านนา เบิ่งอีกโตนึง
โต่งน้อย
ลงสุดเมื่อกี้นี้เนาะ
เห็นอยู่ในหัวมันอยู่
อันนี้
ปลาค่อลงอยู่เด้
เออ แสดงว่าอันนี้หมานกว่าโตนั้นอีก
น้ำนี่ปลานี่ของน้อยน้อย
รอลุ้นพี่น้องนี่ ปลามันสิอยู่แถวนี้ พี่อ้ายบ่
มันเห็น
มีเห็นบ่
หมดแล้ว
แสดงว่ามีเท่านั้น ได้เท่าวานนี้นะ มีจักแล้วมันมีลง มันน้ำสิน้อย มื้อนี้มี เออ มันมีลงซะ เอามายามได้บ่ มอนสิพออันนี้เนาะ เอาปีละสอันสีฟ้าๆนั่นลัดไว้ซื่อๆ คือเหลียวไปเห็นสีฟ้าๆ
คือหมออยู่เนาะ
เห็นกระเต็กมีได้บ่ เออเนาะ โอ้ย มีต้องยามก็ได้ อันนี้ ปุ้ย น้ำพายพี่น้องเอ้ย ข้าวมันก็น้ำเหยียบแน่ โตงามโตขี้หลายเนาะ โตนี้เพิ่นก็บ่ได้ใส่ ปล่อยให้มันไหลไปเลย โตนี้ใส่อยู่กับ มันสิมีอยู่บ่
มันเน่าตาย
จักหน่อยบัดงูเฮามากินเนาะ เฮามาปีก่อนนะน้ำหลายอีหลี แถวนี้จนหาดจนไปเริ่มหมด คืออยู่บ่เคย ปีละ ปลา เออ ปลาซิว น่าจะเมื่อแล้วพี่น้อง
เอ้ย นี่
แหละพี่น้อง พอได้กินอยู่เนาะ ตัวนี้นะไม่เชื่อบ่พี่เคย มันมีได้ปลาไว้นะ เออ มันมีลงบ่
เชื่อกูได้แล้วว่า ปลาเข้าไปนี่ห้วย
มุ่นหมด
มุ่นหมด
<laughs> มีเชื่อดีกว่าเด้เนาะ
เอาเถอะ เอา
มือ เจ้ามีมือ จักหน่อยจังเมือ ไปเลาะหาเบิ่งข้าวก่อนพี่น้อง จักหน่อยจังเมือ นี่ โอ้ย ลุงเทนมาเห็นนี่ก็คักเลยเพิ่นว่า ทำอย่างนี้สวยมากเลย คันนาจะได้ไม่หักเพิ่นว่า อันนี้ไม้ตาลบ่พี่เขย เจาะเองนี่หรือมันโป่งแนวนี้
มันก็โป่งเองมันแล้ว เจาะ ตัดไปลำเพิ่งมันก็เจาะ
เออ ข้าวแถวนี้ก็เริ่มกลมแล้วพี่น้อง แต่กี้แถวนี้สิเป็นฮ่อง เป็นห้วย บาดนี้เป็นไฮ่นาหมด กำลังเริ่มนี่เด้ กำลังออกปะลอปะแล บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่ตี 4 ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว มาหายามโต่งแต่ตี 4 พี่น้อง โอ้ ปลาซิวหลายเด้ ลอยแซวๆ โอ้โห ปลาซิว ป๊าดโท้ น้ำทางเข้าจนเพือนเลย น้ำแฮง บ่เหลียวมาคือนึกว่าเพิ่นใส่ ปงไว้ซื่อๆบ่แยง อันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใส่โต่งใส่หลี ใส่แต่อยู่ลุ่มเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หมู่บ้าน นาเขยหล่าเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝนบ่ตกแฮง ทางพี้เนาะตกแฮง แต่อยู่กับบ้านนาโมง อยู่บ้านนาหว้าฝนบ่แฮง ปลาก็เลยลงบ่หลาย ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เขยหล่าก็สิได้เมือผู้เดียวแล้วบัดนี้ พี่อ้ายเพิ่นสิมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้ พ่อก็ออกมาแล้วพู้น พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี